ไหนนะ
เฮ้ยเฉิน
ไอ้เฉิน
ครับ
เฉิน
ครับ
เฉินเคลียร์
ถามว่ามึงคือแฟนเก่าของแบมแบมปะถามมึงอะ
เนี่ยคุยกับมันเลยคุยกับมันเลยคุยกับมันเลย มึงจะเคลียร์เหรอ
ไม่คนไหนคือเฉินครับ
ผมครับผม
ข้างมึงอ่ะลีโอข้างหลังมึงอ่ะ
ผมนี่ครับผมนี่ครับ
เฉิน
ครับ
วันนี้ลีโออ่ะขอเขาแต่งงานทีแรกไม่ให้
ครับ
แล้วลีโอต้องยังไงถึงจะจีบได้
อ๋อ อันนี้มาขอวิธี
ใช่
ตาผมเพื่อไปจีบแฟนเก่าผม
ใช่ครับ
มึงนี่กัน
ครั้งแรกอ่ะเขาขอตังค์100,000แต่งงานลีโอให้ไปแต่ไม่ให้แต่ง
แล้วเขาก็เอาตังค์ไปอย่างเดียวเหรอ
ไม่ให้ลีโอฉลาดลีโอไม่ให้
สรุปคือโดนเขาหลอกว่างั้น
เกือบโดนหลอกแต่ตอนนี้เขาบอกค่อยคุยก่อน แต่ต้องจีบยังไงถึงจะติดนะเฉิน
ไปเก็บหอยคนเดียว 3,000 ตัวแล้วเอาไปให้เขาอ่ะเดี๋ยวเขายอมแต่งด้วย
เมืองนี้ไม่มีหอยแล้วอ่ะ
แล้วก็ถามเขาว่าเขาอยากได้อะไรแล้วไปทำคนเดียวอ่ะ 3,000 นะ เดี๋ยวเขาก็ยอมแต่งด้วย
จริงเหรอ
ก็ไปถามเขาดิว่าอยากได้หอย 3,000 ตัวอีกเปล่า
โอเคได้เลย
ลองไปถามเขาดู
ถ้าไม่ได้ผมมาหาเลยนะ ผมคนเดียวเอากันหมดเลยนะบอกเลยนะ
โอ้โห
คนเดียวนะ เมืองไหนเมืองไหนอยู่เมืองไหนครับ
ชีวิตมึงก็อยู่ยากพอแล้วนะ
เขาอยู่เมืองไหนอ่ะพี่เฉินอยู่เมืองไหนอ่ะ
มึงจะไป มึงไปประเทศไหนมึงโดนกระทืบหมดไม่ได้นะ
ประเทศไหนนะเดี๋ยวผมไปหาผมไปด้วยเลยผมไปด้วยเลยอย่างเงี้ย
ไปทำเหี้ยอะไรไม่ต้องไปมึงอยู่นี่
โอเคอย่างนี้จบครับขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ครับ
ครับถ้ามีแต่งงานผมจะเรียกคุณมาด้วยนะ
ยินดีครับยินดี
โอ้โหเหมือนมาเยอะเย้ยอ่ะ
เยอะเย้ยจัดอ่ะ
โอเคไปไหนก็ไปไปโอเค
แทงได้ไม่ว่าไอ้ตัวเนี้ย
ตีกันด้วย
ไม่ว่า
นี่คือคนในแก๊งพ่อเลี้ยงเหรอครับ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนในแก๊งกูมึงอย่ามันออกไปไกล
อะไรมึงมาได้ยังไงเนี่ย
ออกไปไกลอย่าอยู่แก๊งกู
นั่งเหมือนคนในแก๊งยุคแก๊งเดียวกัน
ไม่ใช่คนละแก๊งคนละแก๊ง
แก๊งเดียวกันก็ไม่ไหวนะทีนี้สติเยอะพอแล้ว
อ้าวกบ๊อบจะพูดอะไรอ่ะ
อ๋อผมทุกคนนั่นแหละครับอยากจะบอกพี่ว่าที่ไปเนี่ยขอบคุณพี่มากที่ตอนที่อยู่กัน
อันนี้
ตอนที่พวกผมลำบากที่ช่วยพวกผมแล้วก็ขอโทษเวลาที่ผม ทำเรื่องปวดหัวให้พี่ด้วยนะครับ
ไม่คือเราเซตแก๊งมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นระบบเดียวกันนั่นแหละเจ็บก็ต้องเจ็บด้วยกันร้องไห้ก็ต้องร้องไห้ด้วยกัน ไม่ต้องฟาร์มก็ไม่ต้องฟาร์มด้วยกัน มันก็เราผ่านอะไรกันมากันตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอ่ะ คือสุดท้ายงานเลี้ยงมันยังไงมันต้องมีวันเลิกลา แต่สิ่งที่แบบว่า อยากจะให้ฝากไว้อ่ะคือความสามัคคีของคนในแก๊งอ่ะ คือเพื่อนเจ็บ เราก็ต้องเจ็บด้วยอ่ะไม่ใช่เพื่อนเจ็บเราจบประมาณนั้นอ่ะ
ครับ ผมรอวันที่พี่กลับมาเสมอครับ
โอเคไม่มีปัญหา
เชี่ย
นิริน อีธานมีนิรินคนเดียวนะ
รู้แล้ว
อีธานจะโทรหาตลอดโอเคไหม
แสบปากไหนเดินแสบปากไม่ไหว
พี่มีซิมต่างประเทศเหรอเดี๋ยวนี้มันยังโทรข้ามประเทศไม่ได้นะ
มีกูมีซิมต่างประเทศ
อ๋อ
มึงก็โทรมาหากูได้ตลอดนะจีจี้
เฮ้ยกูไม่เอากูไม่มีเบอร์มึง
แล้วมึงอะมี ซื้อให้ก็ได้นะ
อีธานก็ไม่เคยที่จะบอกรักนิรินนะ อีธานเขาทำตัวห่ามตลอดเลยนะ แต่จริงๆอีธานรักนิรินนะ
เย็ดเค ซึ้งจัดจัด
รู้แล้วไปเถอะ
อุ้ย
ฝากดูแลพี่ชายนะนิริน
พี่ต้องฝากพี่ชายพี่ดูแลเขาหรือเปล่า
อีธานรักนิรินเด้อ
เชี่ย
รักเหมือนกันดูแลตัวเองดี
อีธานไปอยู่เมืองนู้นไม่มีใคร ไม่ยุ่งกับผู้หญิงเด็ดขาด อีธานมีแค่นิรินคนเดียวผู้หญิงอีธานฟาดหมดอ่ะ
เอ้ย
ฟาดหัวมันอ่ะ
สอง
ครับพี่
เดินไปร้องเพลง ซึ้งให้พี่เพลงดิ
ไปได้แล้วน้องๆรอ
กอดตอนนี้
เดินไปร้องเพลงซึ้งให้พ่อเลี้ยงพี่สักเพลงดิ
รักเสมอมีคนเดียวนะ ไม่เปลี่ยนด้วย
เอาคนไม่มีเวลาก็ได้ไม่ได้ให้มึงร้องไห้
มึงหยุดเสียงตอแหลร้องไห้ไป
ไม่ได้ตายไอ้เฮีย
กูไม่ได้ตายไอสัตว์เครื่องบินกูไม่ได้ตกไอ้เครื่องบินตกมาโทษไอเฉินนู่น
เอา พ่อเลี้ยงครับเดี๋ยวให้สองร้องเพลงให้คุณนิรินทร์กับพ่อเลี้ยงสักเพลง
อ่ะโอเค
โอ้โหเฮียนึกว่านักร้อง
ยัง
เดี๋ยวลีโอร้องไห้ด้วย
พอเถอะเดียว
โคตรเผ็ด
หมายถึงความรักเขาเหรอ
รู้อยู่
ไอสัตว์ร้องเต่างอยมาเฮียเลยนะ
ไปใช้ได้ปะ
กูให้แต่ลูกอะเอาปะล่ะ
แต่กูไม่รู้มึงไม่ได้ดิ
ดูดิจีอ่ะดูดิจี
หรอ มานี่มาสนามบินนี่มา
ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินแล้วครับสองเอาเลย
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธออย่างเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะบนความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียว เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม รออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาพาฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมเมื่อเธอมีใคร การเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างกับใจของฉัน ที่จะรอเพียงเธอ รออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาพาฉันไป ฉันลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
อันนี้สองมาร้องเพลงให้เจจี้ใช่ไหม
มีกอดกันด้วยมีฉากกอดกันด้วย
ครับ
ไอ้สองโดด
เ
เอ้ยเฮียสอไอ้เฮียจีอะไรขนาดนั้นกับพี่กูวะ
ไม่หลอกหลังเลยเหรอ
เออ ไม่ได้เจอขนาดนั้นเลย
อีธานไม่อยู่อ่ะต้องดูแลกันนะอย่างที่เฮงกวนจะทำสะพานปลาให้มันแข็งแรงขึ้นกว่านี้
ครับพี่
ก็ต้องดูแลกันไปให้หรือว่าอะไรกันไปอ่ะ คือเดี๋ยวกูจะไลน์กลุ่มเข้ามาตลอดไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ก็ อย่างที่บอกอ่ะก็ไม่เคยมีฉากหวานกับนิรินทร์เลยสักครั้งนะ แต่ให้จงรู้ไว้สิ่งที่อีธานทำอ่ะ ทำเพื่อนิรินทร์ทุกอย่าง ในตัวละครอีธานเนี่ย ไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น ที่ไม่ใช่นิรินทร์เลยนะ นิรินทร์ก็ รู้ใช่ไหมว่าอีธานมีแค่นิรินทร์คนเดียว
เชี่ยของจริงสัส
รู้ ดูแลตัวเองดี
แต่อีธานจะพูดอีกครั้งนะ อีธานรักนิรินทร์นะ
เชี่ย ของจริงจัดจัด
รักเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้พี่ชายมาส่งของมรดกให้
ครับ
เงินที่เดิมพันก็ให้ไปแล้วนะ1 ล้าน
พี่ขอบคุณพี่มากครับสำหรับ
โอเค
ที่ผ่านมา
ได้เลยเจ็บด้วยกันอะไรกันอยู่เหมือนเดิมเสมอแล้วอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เราไม่ได้ไปไหน โอเค
ยังรอเด้อเมื่อวานกลับมา
โอเค
ปลอดภัยนะพี่
โอเคน้องสาว
เฮ้ย
จีพอแล้ว
โอ้โห
จีมีอะไรอยากพูดกับเฉินไหมล่ะ
เออจีพูดหน่อยไป
เออ
ขนาดนี้
โชคดี
แน่แน่แน่
แค่นี้เหรอ
เอาเต็มเต็มเลยเอาเต็มเต็มเลย
เออแค่เนี้ย
จีอยากพูดอะไรกับเฉินอีกไหมเผื่อไม่มีโอกาสแล้วนะ
มึงจะเอาปากใกล้ไมค์ทำไมวะเฮ้ย
เอา ก็เฉินถาม ว่าจีมีอะไรอยากพูดกับเฉินอีกไหมล่ะ
ไม่มีแล้ว
ฟังเสียใครครับ
ครับเฮ้ยพวกเราเอ็นจีเดินมานี่